ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองเสียม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เช้านี้ผมก็ได้งัวแม่ลูกมาฝากงามๆ ครับ แดงเข้มเม็ดบักขามครับ น่าเลี้ยงน่าเจ็บนะครับ งัวลูกตัวที่สองครับ ความสูง 135 บวกไปหา 140 ครับ แม่ได้ลำใหญ่ลำยาวดีครับ แข้งขาดี เล็บดี หัวหางลามลากดินเลยครับ ลูกที่ตัวที่สองครับ ตัวที่สามต่อไปครับ ตัวที่สามนี่ก็ของเก่ากับว่าโค้มโตมาแล้วนะครับ ให้ไปรุ่นเอาครับ ครับ เปิดราคาไว้แม่ลูกนี่ครับ 27,500 ครับ นี่เป็นตาเลี้ยงครับ สีแดงจนแสบตาครับ เม็ดบักขามครับ เบิ้งลูกสาวครับ ครับ ลูกสาว ครับ ลูกสาว 5-6 เดือนครับ ครับ ครับ เบิ่งครับ ลูกสาวงามครับ สาว 5-6 เดือนครับ 27,500 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานก็สามารถต่อรองกันได้ครับ ลูกสาวนี่ตรงสะดือก็สิมีก้อนน้ำจักหน่อยครับ นั่นแหละตรงสะดือถ้าบ่แพงครับ ครับ นั่นแหละเบิ่งสะดือนะครับ ครับ เบิ่งฮะ นี่ก้อนจักหน่อยหนึ่ง ซัมโปตีนนี่แหละครับ แต่ว่าบ่เป็นหยังครับ บ่มีผลครับ ครับ บ่เป็นหยังครับ ปกติครับ แข้งขาดีเล็บดีรับประกันทกถอนรับประกันสากลละครับรับประกันเดือนหนึ่ง แม่นี่มีนมติ่งหน่อยๆสมิกกะโคกน้อยหนึ่งครับกับบ่เป็นหยังครับ นมตี ติ่งหน่อยๆสมิกกะโคกครับ ถือว่าบ่เสียหายครับบ่เป็น ตำหนิหรอกครับ ครับ 27,500 ครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ โทรมาคุยมาต่อรองได้อีกครับ เดี๋ยวตาไก่ไก่ครับ ครับนั่นแหละ ถือว่าน่าเลี้ยงน่าเจ็บครับ ถือว่าได้สีสันครับ มาเบิ่ง แม่เดียวแม่ท้องครับนี่ ครับ โปนอ่างลางครับนี่งัวโปนท้องสร้างอีกครับ ความสูงนี่แม่130บวกไปหา135ครับเบิ่ง ลูกโตที่สามต่อไปครับ นี่ครับเบิ่ง กินหญ้าดีดีงบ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 กับอ่างท้องสร้าง เจ้าของเก่านี่ว่าท้อง4 เดือนกว่าแล้วดิครับความโตพอเป็นงัวคอกเดียวกันเด้อครับ เนี่ยครับ ผมรับประกันให้ครับ รับประกันท้องให้ กันบ่มีท้อง บ่เอาก็ได้ครับ ให้ไปตรวจท้องอีกก็ได้ เวลาผมไปถ้าผมก็ติดตรวจให้อยู่ผมมีเวลา ตอนนี้ผมบ่มีเวลาครับ ถ้าผมรับประกันให้ครับ ครับ ให้สร้างความเชื่อมั่น ตรวจท้องอีกก็ได้ครับ นั่นละ 4 เดือนกว่าครับ เบิ่งโลดครับ นั่นละ ผมรับประกันให้ครับ คันบ่ท้องก็บ่เอาเงินครับ นั่นละ เปิดราคาไว้ 16,500 แล้วครับ นี่เบิ่ง งัวเลี้ยงง่ายนี่ล่ะ อ่างลางโพน ตามเลิกเลยครับ ได้เครื่องดำเครื่องบดคือกันครับนี่ กันแข้งขาหางนี่ลามเลิกเรื่องเลยครับ ฮอดพี่ละ เรียบร้อยคือกันครับ ไปวนให้เบิ่งครับ โอ้ย ผมก็ว่าน่าเลี้ยงงัวตัวนี้ จ่อยบ่เป็น งัวดูกหมูครับ 16,500 ครับ เป็นตาเลี้ยงตาเก็บครับ นี่ก็หมูครับ เบิ่งโลด <laughs> มันแม่น้อยๆ ครับ นั่นละ 16,500 ครับ ส่งให้ฟรี โทรมาเลยครับ ส่งให้เลยครับผม นั่นละ เพิ่น เอ้ย เลี้ยงง่ายกินง่าย มันงัวหมู่นี่แหละครับ จ่อยบ่เป็น บีบบ่บุ่มเลยครับ นั่นละ งัวดูกหมูครับ ท้อง 4 เดือนกว่าครับ รับประกันครับ แม่ลูกครับ แม่ลูก 27,500 ครับ นั่นละ ถือว่าคุ้มครับ แม่ก็ว่ามันแม่น้อยครับ ได้ใหญ่อยู่ 35 40 ครับ ถือว่าได้ใหญ่ครับ นั่นละ ครับ ก็ขอขอบคุณครับ ที่รับชมรับฟังคลิปช่องสุภาพฟาร์มด้วยครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับผม ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ